แบบนี้ดีหรือเปล่าอ่ะ
เออ
ตรงนี้เอาไงดีอ่ะ
เออยังไงก็ได้
เฮ้ยแล้วแบบนี้ดีไหม
เออแล้วแต่
เออ เราว่าจะเอาชื่อนายจากกลุ่มอ่ะ
ประชาธิปไตย
โอเคเอามาดูดิ
ต้องร่วมแจมกันคิดสุมหัวกันทำ
ดีละแบบดีละ
โอเคใช่ไหมใส่นี้
น่าจะใส่ตรงนี้นะ